เทศบาลเมืองจันทบุรีจัดแถลงข่าวโครงการตลาดนัดถนนคนเดินประจำปี 2556 ค่ะ วันนี้เวลา 8 นาฬิกานางสุกันดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี แถลงข่าวโครงการตลาดนัดถนนคนเดิน ประจำปี 2556 พร้อมด้วยนายกิตพัชรพลเสมอเหมือน นางสาวแววตาชีพสมุทร นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี และคณะ ร่วมแถลงข่าว ณ บริเวณถนนคนเดิน สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ตลาดนัดถนนคนเดินหรือแอทจันทบุรีวอล์กสตรีทเป็นหนึ่งในแนวคิดการพัฒนาเมือง และการกำหนดใช้พื้นที่เมืองให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาและการใช้ประโยชน์พื้นที่ในเมือง เพื่อจัดให้เป็นแหล่งรวมงานศิลปะ แหล่งรวมศิลปิน สถานที่ที่ศิลปินอิสระจะได้ใช้เป็นเวทีในการแสดงออก ทั้งงานดนตรี วรรณศิลป์ จิตรกรรม ตลอดจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนในเขตเทศบาล คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรี จึงมีนโยบายที่จะจัดพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี ให้ประชาชนมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี รวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี และในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งจะทำให้ประชาชนผู้จำหน่ายสินค้ามีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น จึงได้กำหนดจัดโครงการตลาดนัดถนนคนเดินขึ้น บริเวณรอบนอกสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถนนเลียบเนิน หน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2555 ถึงเมษายน 2556 ระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา สำหรับผู้ที่จำหน่ายสินค้าและประชาชนที่มาร่วมงาน สามารถนำรถของท่านไปจอดได้ที่บริเวณถนนเทศบาล 3 สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี เนิน FM โดยเทศบาลได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยอำนวยความสะดวกในการจอดรถยนต์ พร้อมกันนี้เทศบาลมีรถไฟไว้คอยบริการรับส่งฟรี นักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอย สินค้าโครงการตลาดนัดถนนคนเดิน ตลอดช่วงโครงการทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านสามารถนั่งรถไฟชมทัศนียภาพ ความสวยงามยามค่ำคืนของเมืองจันทร์โดยรอบสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมเดินจับจ่ายใช้สอยสินค้า และสัมผัสบรรยากาศของงานโครงการตลาดนัดถนนคนเดิน ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนเมษายน 2556 ระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ภายในงานจะเน้นงานศิลปะ ดนตรีพื้นบ้าน สินค้าชุมชน การแสดงของเด็กและเยาวชน ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองจันทบุรี โรงเรียนเบญจมานุสรณ์ โรงเรียนวัดไผ่ล้อม วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี และวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป หรือหน่วยงานได้มีส่วนร่วม ช่วยสร้างสีสันบรรยากาศของงานให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และขอเชิญร่วมในพิธีเปิดถนนคนเดิน ในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ